สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตาซอย
ระหว่างที่พี่ไอน์สไตน์กำลังเพลิดเพลินกับการนั่งเรือชมวิวสวยๆของทะเลสาบอินเล สายตาก็มาสะดุดเข้ากับเสารูปหงส์ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางน้ำเรียกว่าโดดเด่นเป็นสง่ามากๆครับเห็นแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเสาหงส์นี้มีความสำคัญอย่างไร
นั่นก็คือ เส้นแบ่งเขตแดนครับ
เป็น mark สำคัญเลยว่าเนี่ยเป็นแสดงความภาคภูมิใจว่าเราได้เอาเอกราชของเรากลับมาได้แล้ว
ที่เราเห็นกันนี้ครับก็คือ จุดสำคัญทางศาสนานั่นเองครับ แสดงว่าต้อง
เฮ้ย
เยอะแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาเฮ้ย
อ๋อ มาดูกันนะครับว่าเสาหงส์นี้นะครับแท้จริงแล้วครับ มีความสำคัญหรือประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ ใช่เฮเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ คำตอบครับ คือ ข้อสี่ครับ
ในช่วงออกพรรษาของทุกปีที่อินเลจะมีงานประเพณีสำคัญนั่นก็คือการอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยพุกามที่แกะมาจากไม้หอมจำนวนห้าองค์ลงเรือการะเวกแล้วแห่ไปรอบๆทะเลสาบครับโดยจะใช้เวลาแห่ประมาณสิบห้าวันเพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะอย่างใกล้ชิดโดยเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างที่แห่นั้นเกิดพายุทำให้เรือล่มพระทั้งห้าองค์จมลงสู่ทะเลสาบงมหาเจอแค่สี่องค์เท่านั้นอีกองค์หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับแต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์พระองค์ที่หากันไม่เจอได้กลับไปอยู่ที่วัดเรียบร้อยแล้วซึ่งตัวองค์พระยังคงเปียกน้ำและมีตะไคร่เกาะหลังจากนั้นชาวบ้านก็ไม่นำพระองค์นี้ขึ้นขบวนแห่อีกเลยจะแห่เพียงแค่สี่องค์เท่านั้นเหลืออีกองค์ไว้ที่วัดเพราะเชื่อว่าถ้าอัญเชิญมาครบทั้งห้าองค์จะเกิดอาเพศทำให้เรือพลิกคว่ำเหมือนเมื่อห้าสิบปีก่อนนอกจากนี้ชาวบ้านยังได้สร้างเสาหงส์ไว้ตรงจุดที่เรือล่มเพื่อเป็นอนุสรณ์อีกด้วยครับถ้าน้องๆมีโอกาสมาเที่ยวอินเลก็แวะไปสักการะกันได้ที่วัดพาวตออูนะครับ
ที่สำคัญคือเรื่องของความเชื่อและก็ศรัทธาด้วยนะครับแต่นอกเหนือสิ่งอื่นใดครับเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้เพิ่มเติมครับเรียนดรครับ
ครับผม
ครับเอ่อผมไม่แน่ใจว่าน้องๆเคยไปวัดมอญกันหรือเปล่า อย่างในประเทศไทยวัดมอญที่พระประแดงหรือวัดมอญที่ไหนก็ตามก็จะมีเสาหงส์อย่างนี้เหมือนกันครับเพราะว่าเสาหงส์เนี่ยถือเป็นวัฒนธรรมที่คู่กับคนมอญและผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้น้องๆยังได้เรียน
ครับ
นิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่องราชาธิราชไหมที่มีเรื่องของฝรั่งมังค้องสมิงนครอินทร์สมิงพระรามซึ่งเป็นการต่อสู้กันของมอญกับพม่านะครับคือจริงๆเนี่ยมันเริ่มจากมีความเชื่อในทางพระพุทธศาสนานะครับว่าตอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบรรลุธรรมแล้วเนี่ยนะครับได้แปดพรรษานะครับท่านก็นั่งอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบแห่งหนึ่งนะครับแล้วท่านก็เกิดนิมิตเห็นหงส์มาเล่นน้ำในทะเลสาบนั้นแล้วก็มีพุทธทำนายว่าในอนาคตทะเลสาบแห่งนี้จะกลายเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นพื้นที่ซึ่ง คงรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้ ตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นคนมอญเองก็เชื่อว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยที่เป็นเมืองหลวงของประเทศซึ่งเมื่อก่อนมีอยู่นะครับคือประเทศมอญเนี่ยก็คือเมืองที่เป็นเจ้าของทะเลสาบแห่งนี้นะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเมืองหลวงของเขาว่าเมืองหันตราวดีหรือว่าเมืองหงสาวดีแล้วก็เอาหงส์เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์เพราะนั้นทุกที่ที่มีชาวมอญอยู่ก็จะมีเสาหงส์นี้ด้วยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของชาวมอญนะครับและแน่นอนชาวมอญส่วนหนึ่งซึ่งแตกกระสานซ่านเซนไปในสมัยอลองพญาในปีประมาณสักพุทธศักราช สองพันสามร้อย เนี่ยก็หนีขึ้นไปทางเหนือด้วยนะครับและหนีขึ้นไปทางเหนือก็จะเข้าไปอยู่ทางด้านรัฐฉานก็โดนกลุ่มไทยใหญ่กีดกันไม่ให้เข้าไปทางด้านรัฐฉานจะกลับมาอยู่ทางฝั่งพม่าคนพม่าก็ไม่ยอมให้อยู่แต่โชคดีที่คนมอญเนี่ยมีเทคโนโลยีอย่างหนึ่งซึ่งเหนือกว่าคนอื่นๆนั่นก็คือเทคโนโลยีการใช้ชีวิตในน้ำ
ครับ
ถ้าใครมีโอกาสเคยไปสังขละบุรีนะครับมีชุมชนชาวมอญขนาดใหญ่เราก็จะเห็นสะพานมอญซึ่งสร้างจากไม้แล้วก็ข้ามสองฟากแม่น้ำขนาดใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมอญก็เลยเมื่อไม่มีแผ่นดินจะอยู่ก็เลยเอาความคิดตรงนี้เอาความรู้เทคโนโลยีของตัวเองตรงนี้มาสร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วก็สร้างเมืองขึ้นมาในทะเลสาบแล้วก็เปลี่ยนชื่อเรียกตัวเองไปเป็นชาวชาวอะไรนะครับคุณตั๊ก
ฮะ อินทาครับผม
อิน
อ่าอยู่ในทะเลสาบ
โอ้โชคดีที่ตอบได้เนี่ย
อินอิน
อินทะเลสาบ
ทะเลสาบอิน
อินเลครับผม
ถูกต้องแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
และตอนนี้ครับทำให้สัปดาห์นี้ครับเราได้แชมป์เรียบร้อยแล้วครับน้องๆจากโรงเรียนกุนนทีรุทธารามวิทยาคม และน่ายินดีมากวันนี้ทีมสีแดงคว้าไปนะครับเงินรางวัล สองหมื่น บาทและเกียรติบัตรด้วยครับ นี่
สำหรับทีมสีน้ำเงินนะคะ อย่าน้อยใจค่ะ เพราะว่าคุณนะคะ ก็ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ปลอบใจปลอบใจ
ใช้ได้ใช้ได้ครับผม
ขอขอบคุณด้วยกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี และกระซอยบาร์บีคิวพลาซ่า
อย่าลืมขอบคุณดารานักคิดด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณดีเจภูมินะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องปั้นจันด้วยครับ
ปั้นจันด้วยนะฮะขอบคุณน้องเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆครับติดตามความสนุกต่างๆเหล่านี้กันได้ครับเสาร์หน้ากับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together สวัสดีครับ
มาถึงคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์กันแล้วครับ คำถามมีอยู่ว่าเสาหงนี้มีความสำคัญอย่างไร A เสาเอกราช หรือ B จุดสำคัญทางศาสนา ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยทันที เสาร์หน้าเตรียมสมุดและปากกามาจดเลคเชอร์วิชาอาเซียนกับสองอาจารย์สุดหล่อสุดสวย ดรเปปเปอร์ และอาจารย์เบเบ้
อยากจะไปลงคอร์สเรียนโทสักใบซะแล้วนะฮะไม่กับจานเบเบ้ก็จานเปเปอร์นี่แหละ
สิงโตนี่นะฮะที่จะเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ครับผม
พี่ตั๊กทำท่าเหมือนสิงโตให้ดูหน่อยได้ไหม
เจ้าป่า
เจอกันเสาร์หน้า สิบโมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ
อะไรครับ มึงกันโลกอะฮะ